สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตรการเงินเยียวยา ล็อกดาวน์รอบล่าสุดนะครับที่จะจ่ายให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะครับสำหรับอัปเดตล่าสุดนะครับม.33 ผู้ประกันตนในมาตรา 33 พนักงานบริษัทลูกจ้างนะฮะ ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะฮะเขาจะจ่ายเพิ่มนะครับอีก 1 เดือนรวมเป็น 2 เดือนนะครับคือพรุ่งนี้4 ถึง 6 สิงหาคมเนี่ยจ่าย 2,500 บาทนะส่วน ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับหรือว่าอาชีพฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระ หลายๆคนเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะฮะก็ไปขึ้นทะเบียนกันได้นะครับมี ช่องทางมากมายไม่ว่าจะเป็น www.sso.go.th นะครับซึ่งเป็นเว็บประกันสังคมนะครับก็มีปุ่มให้กดขึ้นทะเบียนอยู่ ไปที่ 7-Eleven ก็ได้นะฮะ ไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ก็ได้หรือจะไปที่ Big C Super Center ธนาคารธกส.แต่ก็ต้องเช็คนะฮะช่วงนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าสะดวกสุดก็เป็นเว็บไซต์เนี่ยแหละฮะเข้าไปกรอกข้อมูล ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แล้วก็จ่ายเงินสมทบก็มีให้เลือกจ่ายแบบ300 บาทต่อเดือน700 บาทต่อเดือนนะครับ หลายๆคนยังมีความกังวลว่า อาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยถ้าเราไปขึ้นทะเบียนจะต้องเสียภาษีหรือเปล่าตรงนี้มันก็ต้องเสียอยู่แล้วครับเพราะว่าคนทำงานทุกคนเนี่ยที่มีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเงินเยียวยาที่เขาจะจ่ายแก่กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยคือ 5,000 บาทนะครับจำนวน 1 เดือนจะจ่ายในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ก็ไปคิดเอาเองนะครับว่าคุณอยากจะรับเงินเยียวยานี้หรือเปล่านะครับถ้าจะรับก็อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินสมทบให้เรียบร้อยนะครับอีกข้อหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของการผูกนะครับผูกบัญชีเงินฝากกับพร้อมเพย์นะครับคือไม่ว่าจะเป็นม.33 39 หรือ 40 เนี่ยเขาจะจ่ายเงินเยียวยาผ่าน ระบบพร้อมเพย์นะครับก็ให้เข้าไปผูกบัญชี กับ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของคุณให้เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มโอนเงินสำหรับกลุ่ม 13 จังหวัดสีแดงนะครับวันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคมส่วนวันที่ 9 สิงหาคมจะเป็นกลุ่มจังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ใครที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัด 16 จังหวัดนะครับที่ครอบคลุมการจ่ายเงินเยียวยาล็อกดาวน์ก็ไป ตรวจสอบสถานะกันได้ที่เว็บไซต์ sso.go.th นะครับสำหรับการเช็คสิทธิ์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับก็ให้เข้ามาที่ sso.go.th นะครับแต่ผมจะให้ลิงก์หน้าลงทะเบียน ของเว็บไซต์ไว้ให้นะครับต้องเข้าระบบเป็นผู้ประกันตนก่อนจะตรวจสอบแล้วก็เช็คสิทธิ์ ส่วนบุคคลได้นะครับเนี่ยฮะก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะครับหลังจากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะกดถัดไปจากนั้นเนี่ยระบบมันก็จะเข้าสู่ ในหัวข้อของการใส่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันตัวตน ก็ทำตามขั้นตอนทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถเช็คสถานะผู้ประกันตนของมาตรา 40 ได้แล้วครับ เรายังไงลองไปทำดูนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เว็บจะช้าๆหน่อยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีคนเข้าเยอะมากนะครับยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ